รถชนจนป้ายทะเบียนหลุดเลยเหรอคะ
ครับ ตำรวจเนี่ยไปเจอหมุดที่มีเศษขอบของทะเบียนที่มันหักและตกอยู่ในที่เกิดเหตุ แต่ตอนนี้ ตำรวจก็ยังจับคนร้ายไม่ได้ก็เพราะว่าป้ายทะเบียนรถเนี่ยไม่รู้มันหายไปไหน
แม่มาดูข่าวนี้สิคะ
อะไรเหรอลูก
มีตำรวจถูกรถชนตายนี่มาอะไรเนี่ยแม่
ก็นั่นน่ะสิลูก บทคนเราจะตายมันก็ตายง่ายๆอย่างนี้นะ เหมือนกับที่คำพระท่านสอนไว้ ชีวิตคนเราเนี่ยมันอนิจจังจริงๆ
แต่เพชรว่ามันง่ายไปไหมแม่
พี่เพชรหมายความว่ายังไงอะ
ก็คิดดูสิ ไอ้คนที่ตายเนี่ยเป็นคนเดียวที่มีหลักฐานยืนยันได้ว่า อังคณาเป็นตัวบงการฆ่าพ่อ เรากำลังมีเบาะแสอยู่แล้วเชียว ตำรวจกำลังจะจับตัวมันได้ แล้วมันก็ถูกรถชนตายไปซะงั้น มันไม่บังเอิญไปหน่อยเหรอ
เขาเสียชีวิตเพราะถูกรถชนจริงๆเหรอครับ
ครับ จากการชันสูตรศพแล้วเนี่ยผู้ตายเนี่ยกระดูกหักหลายแห่ง อวัยวะภายในบาดเจ็บรุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิต สภาพร่างกายภายนอกเนี่ย ไม่มีร่องรอยแห่งการต่อสู้หรือว่าถูกทำร้ายเลย แสดงว่า เขาถูกรถชนตายแน่ๆครับ
แล้วตำรวจจับคนที่ชนได้หรือยังครับ
ผมเนี่ยคิดว่านะ มันน่าจะเป็นเด็กที่ชอบแบบชอบเที่ยวอ่ะแล้วก็เมาแล้วก็ซิ่งรถกันตอนกลางคืนไอ้เด็กพวกนี้ขับเหมือนว่าจะแข่งกันไปนรก โชคดีนะครับคนดีๆเนี่ยไม่ไปถูกพวกมันชนเอา เออ นี่ขนาดเป็นคนร้ายเนี่ย ผมยังอดสงสัยไม่ได้เลยจากดูจากสภาพศพแล้ว เขาเนี่ยถูกชนจนป้ายทะเบียนเนี่ยมันหลุดกระเด็นมาเลยนะครับ ขานี่หักสองท่อน คุณลองคิดดูนะอย่างนี้ไม่ตายยังไงไหว
ตะกี้คุณว่าอะไรนะคะ รถชนจนป้ายทะเบียนหลุดเลยเหรอคะ
ครับ ตำรวจเนี่ยไปเจอหมุดที่มีเศษขอบของทะเบียนที่มันหักและตกอยู่ในที่เกิดเหตุ แต่ตอนนี้ ตำรวจก็ยังจับคนร้ายไม่ได้ก็เพราะว่าป้ายทะเบียนรถเนี่ยไม่รู้มันหายไปไหน
มีอะไรเหรอยายนก
เปล่าค่ะ นกขอตัวก่อนนะคะพี่ชนะ นกนึกขึ้นได้ว่ามีธุระด่วน ต้องรีบไป
ทำให้โลกของฉัน ถูกเติมเต็มด้วยรักของเธอได้ลอยล่องไป ให้ใจได้ยินจงจำนองที่แสนอ่อนหวานรักของฉันที่มีอยู่เต็มใจ ให้เธอได้รู้เอาไว้ ต่อจากนี้เต็มใจฉันให้